เมื่อผมมาเกลียนสาวใน พับจี จะเป็นยังไงไปชมกันเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับคุณผู้หญิง
ไปร้านอีเวนต์เพื่อนเลยไหมคะ
เล่นได้หมดครับถ้ามีคุณผู้หญิงนะนะนึกว่าที่กดยกเลิกจะเตะผมออกซะอีกนะครับเนี่ย
Welcome to P U B G Mobile.
อัน
ไม่
กำลังจะ
นี้
เขา
เตะ
เอ่อทีมคุณผู้
เออ
กำลังจะเตะแล้วครับเขาไปเปิดไมค์เมื่อกี้
หญิงเก็บแรงกันหรือเปล่าครับเนี่ย อะไรนะโอ๊ย
เออ
ผมเปิดไมค์อยู่แล้วแต่ปกติเวลาผมเปิดไมค์เขาก็เตะผมออกเลยอ่ะ ก็กลัวไง
ไม่ใช่เมื่อกี้แบบกำลังจะเตะแล้วได้ยินเสียงเปิดไมค์พอดีก็เลย
กลัวว่าเปิดโมงเปิดไมค์แล้วเขาจะเตะเราไง ปกติผมเปิดมาทีไรคุณคุณเชื่อไหมเขาเตะผมออกเร็วมากเลยอ่ะ
ถ้าใครไม่เปิดไมค์นี่เตะหมดอะ
อ๋อโอเคโอเคไว้ใจได้ผมไม่ปิดแน่นอน เปิดทั้งเกม อย่าขอร้องให้ปิดนะ
We will
เพื่อนเป็นนักพากย์เหรอ
ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธุกรรมเอาละทีมอัลฟาเตรียมกระโดดได้เลยข้างล่างนี่มันอันตรายนะครับคุณผู้หญิงอยู่หลังผมไว้นะครับ คุณผู้หญิงครับ ข้างบนมีคนครับ ให้ตายสิ ไม
กรีดดังเลย
่ คุณผู้หญิง อย่าบังอาจมาก อ้า
เรือนี้
ผมมาแล้วครับคุณผู้หญิง ผมจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ตามลำพังอย่างแน่นอน
Help!
อ้าวเฮ้ย
ไม่ไม่ได
อยากมาด้วยกันก็ไม่บอกเบอร์หนึ่ง
้
มาแล้วมิกกี้
นี่นายตามมาปกป้องคุณผู้หญิงเหมือนกันสินะ
วิ่งสองตัว
เขายังไม่มา
อ้าวเหรอระวังด้วยนะครับคุณผู้หญิงแถวนี้เนี่ยมันอันตราย
โอเคเพื่อนเรามองมามองแบบไม่ได้อ่ะ
คุณผู้หญิงเป็นอะไรครับเนี่ย ระวังด้วยนะครับ ให้ตายสิ ผมอุตส่าห์จะ ปกป้องคุณผู้หญิงแต่ผมก็ทำไม่ได้ ทำไมกัน ไม่เป็นไร
Help!
ชีวิตที่สองอ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวใจเย็น
อ้าว อยากมาหากันก็ไม่บอกนะเบอร์สามนี่นาย
แต่อย่างชอบเสียงเลย
อยากปกป้องท่านหญิงใช่ไหมล่ะ
เพื่อนเป็น
เราเข้าใจดี
เพื่อนเป็นนัก ไม่ปล่อยให้พูดเลยนะ
ผม ผมไม่เป็น
พูดแบบ หมดเลย
ผมไม่ได้เป็นนักพากย์หรอกครับแต่ว่าผมเป็นคนที่จะปกป้องท่านหญิงยังไงล่ะ ในเมื่อเขาได้ยินเสียงเราและเขาไม่เตะเราออกช่างเป็นบุญคุณยิ่งนัก ข้าน้อยขอคารวะเลย
เรื่องโอ้
แต่เสียงเพื่อนเหมือนเหมือนเหมือนนักมวยเลยอ่ะไม่เหมือน
อันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
นักพากย์หรอก
ต่อยได้นะครับเอาหยอกหยอกหยอกพี่ผมหยอกเล่นนะพี่
คะ ไม่ไม่ไม่ไปกินข้าวเหรอ
อืม
จะไปข้างนอกวะ
ไม่ ไม่ไปกินข้าวเหรอครับ อย่าลืมกินข้าวด้วยนะครับ
ฮะ โอเค
เพื่อสุขภาพที่ดีของท่านหญิงนะ
ไม่รู้แล้วจะกินอะไร ดูสภาพดิ
ไม่มีคนลงเลยเหรอเนี่ย ก็ดีแล้ว
I got supplies.
ท่านหญิงจะได้ปลอดภัย
เอาไปได้ไหม
เฮ้ย
อยากได้คูณแปด
เสียงอะไรอะ
คุณแต่ไม่มี
ว่าแต
ของอย่างเกลือ
่ เสียงหมาที่บ้านใครเหรอครับเนี่ย บ๊อก ๆ ๆ เชียว
เสียงพี่นิ้งเหรอ
อะ แอะ แอะ เอ๊ะ
ไม่ใช่
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
ใช่เรียกไอ้บ๊อบไงบ๊อบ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 
เอ๊ะ
เอ้ามีหรอมีเสียงไม่มีนะนิ้งไม่ได้พูด
ไป
อะ อะ อ้าวเหรอ อ๋อ โทษทีครับ ผมนึกว่าเสียง
เสียงนิกกี้หรือเปล่าเด็ก
อ๋อ เสียงเด็ก
นะ
นึกว่าเสียงหมา
ลูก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 
โทษนะ อ๋อ อ๋อ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า คุณผู้หญิงมีลูกแล้วเหรอครับเนี่ย
แล้วเพื่อนอ่ะ
เอ๊ะ
ฟังแบบ
อะไรนะ
ฮะ
นี่เรากำลังคุยกันหรือเรื่องเดียวกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
I got supplies.
โอเค ถือว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับคุณผู้หญิง <chuckles>
เอ ดับเบิล ฮะตรงนี้
โอเค
โอเคครับ
W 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 W
ว้าว โอ้
เพื่อนน่าจะได้ยินเสียงเด็กแหละเลยคิดว่าเป็นหมา
อ๋อ ๆ ใช่ ๆ ๆ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็กนะครับ ผมนึกว่าเสียงหมาเสียอีก
เบอร์เบอร์สามเขาเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กค่ะ
อ๋อ อ๋อ เหรอ อุ๊ย เป็นไงบ้างครับงาน
หมดนะพ่อลูกอ่อนก็นี่แหละ
งานหนักหรือเปล่า? พ่อลูกอ่อนเสียด้วย โอ
นักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
้ นี่ทำอยู่ไหนครับเนี่ย อยู่จังหวัดอะไรอะ? เผื่อจะได้มีคนใจดีเข้าไปสนับสนุนบ้าง
ปลาจีนครับ
ปราจีนเหรอ ที่ไหนครับ?
แล้วเพื่อน
อะ
อยู่
จริงจังนะ
ๆอ้าว อะ
ศรีมหาโพธิ์ครับ
อ้าว สรุปมันจริงหรือไม่จริงเนี่ย ท่านหญิง <chuckles> จะได้เข้าใจถูก
ไม่จริง
ปัดโธ่เอ๊ย
ไม่จริงไม่จริง
อย่าไปอย่าไปเชื่อเบอร์สองนะฮะเบอร์สองไม่มีสาระ
แม่ <chuckles> โอ โอเค ล่าสุดขายกันเสียแล้ว แถวนี้มันเงียบมากเลย ไม่เจอคนเลยสักนิด ให้ตายสิ ช็อตจะเงียบก็เงียบ ช็อตจะไม่มีคนก็ไม่มีคน หาขวบมึงเอ้ย
เงียบยันตี้ตัวเอง
จริง เงียบมาก เงียบจริงๆเลย หรือว่าท่านหญิงท่านได้ยินเสียงของข้าแล้วท่านช็อกแล้วก็ปิดไมค์ไปแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ฮะ
ไม่ตั้งตั้งแต่เล่นเกมมาเพิ่งเจอแบบอารมณ์แบบนักพากย์อย่างเงี้ย
แหม คนเรามันก็
ยังปรับตัว
คุณแปด
ต้องมันก็
ไม่ถูก
นะตรงนี้
I got supplies.
ต้องเจอกันบ้างแหละ ผมนี่นานๆทีก็เพิ่งจะเจอคนที่แบบว่าเฮ้ย ปิดไมค์ดิอะไรอย่างเงี้ย ปกติแล้วกดกดไปก็คือแบบพูดเยอะจังเลยอ่ะปิดไมค์บ้างได้ป่ะอะไรอย่างเงี้ย เออเจอบ่อยมาก
อันนี้เพื่อนเป็นนักพากย์จริงๆเหรอ
สี่
เออผมเหรอก็กึ่งๆฮะ
ฮะ
กึ่งๆแหละเออ
กึ่งนักมวย
ครับส
เออเออใช่ครับผมต่อย
ิ
พากย์ครึ่งหนึ่งไหมพากย์ครึ่งหนึ่งเหรอ
เปล่าหยอกหยอกหยอกพี่ ไม่ก็แบบว่าทำทำงานอื่นด้วยอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่แค่พากย์อย่างเดียว
อ๋อแบบอาชีพ
อ๋อ
อ่า
อาชีพแบบเสริม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
นักพากย์แล้วก็กึ่งบาร์โฮสนี่หรอ
สาม ใช่ฮะใช่ฮะสามสามปัญหาพอไหมครับอ่ะไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ต้องมี
มีใครเอา
ต้องมีช่อง
ไม่ใช่ละ
เอ ดับเบิลยู ป่ะผมมาร์ค
TikTok แน่เลย
มาร์คทิ้งไว้อะไม่มีใครเล่นเอ
แหม
อะไร
ดับหรอ
มีช่อง TikTok ไหมเพื่อนเดี๋ยวไปตามไหม
ช่อง TikTok เหรออ๋อ
ไม่มีใครเล่นเอดับจริงดิ
ดูได้ที่ช่อง The พากย์ Story เลยฮะ
ฮะ จะพาร์ทเหรอ
ฮะ The พากย์ Story ครับผม The พากย์ Story The ภาษาอังกฤษแล้วก็
เดี๋ยวภาคสตอรี่
เฮ้ย
พากย์ภาษาไทย
คุณคุณนะ
คุคุ
โอเคครับ
คุ้นเห รอ
I got supplies.
ไม่น่ามั้ง
ติดตามอยู่หรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยไม่น่าใช่แหละ ไม่น่าใช่หรอก
เอ้าไม่เล่นเหรอคูณแปดก็มี
เอ้าไม่มี
เอ ดับเบิลยู ก็มีอ่ะ
คูณ
ไม่มีใคร
เนี่ย
แปดเราไม่
เล่นเหรอ
ไม่เอา
เล่นครับ
มี
คูณแปดเรา
จะได้ปะเดี๋ยวจะ อ่า
เรายังไม่อยากเล่นน่ะ
มีใครเล่นนี่ไหมไอ
ดี บี เอส
ผมเก็บ ดี บี เอส มาแล้วอ่ะ
โอเคดีเบต
เออเอาเลยฮะผม
มีแล้วเหรอ
เอ็ม เจ็ด แล้วกัน
มีแล้ว
นี่ไว้มาเอากระสุนอ่ะ
งั้นผม
Watch out!
พวกเรามีกันหมดแล้วท่านหญิง
กระสุนมี ห้าสิบสี่นะ
ให้ตายสิ
เอ ดับเบิลยู ไม่ได้อยู่ตรงนู้นนะอยู่ที่หนึ่งมาร์คทิ้งไว้อยู่
เอาล่ะเพื่อน ไปกันเลยไปออกล่าคนกันดีกว่า
อยู่ไหนไม่เห็นมีเลย
รีรีโพสดู รีมาร์คดู
อ่าเมื่อกี้นี้
นี่นี่อิกกี้อยู่นี่
ดี บี เอส อยู่ข้างในอ่ะ
อะไร
Marked a location.
ตรงนู้นเลย
Watch out!
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
โอ้เอ็นบิวไกลจัด
อยู่ฝั่งนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ไกลบ้านฟ้านี่มา
ไม่น่าไกลนะ ไม่น่าไกล
อ่า
ถ้าเธออยู่ถ้าเธอเป็นคนที่ใช่ไกลแค่ไหนก็แค่ปากซอย
ไม่ไกล
นั่นมันคนละใกล้ปะวะ
อันนี้แปลกๆละ
อ๋อโอเค โอเคขอบคุณที่ตบมุกนะ เฮ้ยนึกว่าจะแฮวซะแล้ว เอ้ยเบอร์หนึ่งทำไมเขายืนนิ่งอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนี่คือกำลังทำอะไรอยู่
ตอบแชทสาวอยู่ไหม
โอ้โห
เมื่อกี้
ตอบแชท
อ่า
เห็นอีกตัวออนอยู่นะ
สาวอยู่เลย
โอเคเลย โอเคเลย
Let's go Let's go
โอเคครับ ขึ้นรถกันดีกว่านะพลทหารรวมตัวพลทหาร ได้เวลาไปแล้ว อ้าวแล้วเขาจะยืนอยู่นั่นเลยอะ A few moments later
อันนี้คนละเดอะทอยเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปครับไป อะ
มีคันอื่นไหม
ไป
มีคันกันไหม
เอ้ยมาแล้ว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  เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เอ่อโทษทีครับผมไม่เต้น เรา เราอยู่ในรถเราเต้นไม่ได้
อืม
เดอะทอยมาเองว่ะเฮ้ย เอาเรื่องจัดเลย
ไปไหนดีนะ มีน้ำมันถังแล้วก็
แต่วันนี้ช่างเงียบเหงา มันก็เหงา ไม่มีคนเลย
ไม่มี scope เลยอ่ะ อืมอืม อ่ะเป็นเป็นนักพากย์มันต้องทำอะไรบ้างครับ
ก็ พากย์เสียงฮะ ใช่
กับเวลาไปพากย์นี่เขาเขากดดันปะ
มีแค่นี้แหละ เอ่อไม่นะส่วนมากผมพากย์อยู่บ้านฮะ
อ๋อพากย์พากย์เสียงที่บ้าน
ใช่
ผมมีปืน flare อะ
จัดเลยต้องจัดละ เฮ้ย
อุ้ย
โอเค นี่คือวิธียิง flare ที่ถูกต้องนะฮะหุ้ย โอ้
ตก
ย
เปลี่ยนรถไหมเปลี่ยนรถไหม เอาเอารถก่อนเปลี่ยนรถลงรถก่อน
มีกระสือด้วย มีกระสือด้วย
เรดโซนลงข้างๆ เมื่อกี้ใครยิง flare
เอา เพื่อนเพื่อนบอกให้จัดเลยก็เลยยิง ไม่ใช่แบบนี้หรอ
แล้วเพื่อนยิงตรงนี้แล้วเขาจะเห็นไหมล่ะเครื่องบินน่ะ
เอาเหรอโอเคโอเค ผมพลาดเองผมไม่ฟังให้ดี
ให้ตายสิจอร์ด ให้ตายสิจอร์ด
อืม
ไอเราก็นึกว่านายจะยิงขึ้นฟ้านายยิงลงข้างล่าง
มีตายด้วยน้ำมันมาไม่ได้ในรถ
เออไม่ได้เอามานี่
จอร์ด
เอาไหมเยอะเปล่า
เอาเอา
เครื่องบินอาจจะโผล่มาจากใต้ดินก็ได้ครับ
ครั้งหนึ่ง
โอเคเลย
เสียดาย
โอเคเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปเอา
ไปไหนดีวะนะ
ว่าแต่ทำไมรถคันนี้มันไม่เปลี่ยนเสียงรถเลยเนี่ย ทำไม ทำไมเป็นเสียงรถเดิมอยู่เนี่ย
ตกแถวนี้
รถเดิมสินะเครื่องเดิม
หรอเพื่อนบักหรือเปล่า
เอ๊ะเออ
มีคนมีคน
โอเคใน
บางที
นี่มี
อีเวนต์ปะ
เสียงอาจจะบักก็ได้
มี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 
ตรงไหนตรงไหนตรง
Watch out!
ยัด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 
ไหน เอาล่ะรับทราบ แล้ว
Watch out!
เฮ้ยรถทิ่มข้างหน้าเรา
ข้างหน้า
โอ้ย เฮ้ย
โดนไหนเนี่ย กลับมานะเล่นก่อน
คานห้องไหนพี่
โอเค
โอ้ยเจ็บท้องปวดขี้
มาแล้วนะ
ชุบอยู่มิกกี้
โอ้ปวดขี้ของแท้
เขาไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน
อะไรคือมาปวดขี้ตอนนี้วะเนี่ย
ตัวใครยิงมา
Thank you.
ชัปเปอร์เล่นชัปเปอร์ไปเล่นเลย
พี่พี่ไปตรงนู้นเติมเลือดไปไปเล่นขวา ไปดูทางเดิน
โอเค
Thank you.
Let's go
โอ้
อ้าว
มันระเบิดมา
เฮ้ยมาอีกลูก
มันมาแล้วเล่นเลยเล่นเลยฮะ เดี๋ยวผมไปบันไดด้วยแล้วกัน
ไม่ระเบิดมันเยอะ
อ้าวไอ้เหี้ยโดดใส่เลยแน่
มานี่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 มันมาแล้วมันมาแล้ว
ล่วง
ไม่ได้วะ
เล่นก่อนเล่นก่อนแล้วกัน
อยู่หน้าอยู่หน้า
โอ้ ดี พี เอส
เล่นเลยซ้ายมาแล้ว
Watch out!
เฮ้ยหลังก็มา
ที่ใหม่มาบอก
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เห็นเขาโดด
หายแล้ว
ที่ออก เลย
Watch out!
ชัปเปอร์มันมีพรมอยู่อ่ะออกก่อน
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปชุบอ่ะ
ไม่มีพี่ผมผมไหน
นิ่งไว้ นิ่งไว้
สองตี
ตำแหน่งศัตรูที่เยอะแค่ไหน ขอแค่เรานิ่งแล้วก็ เราก็ชนะได้ จงใช้ความนิ่ง
Thank you.
และสมาธิที่มี นิ่งๆเอาไว้
มันออกจากตรงนี้อะ
นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้มาแล้วนิ่งไว้
Thank you.
อุ้ย ได้แล้ว อะไรนะ
Location.
เฮ้ย อ้าวโห